ไหนลองเรียกพี่แขจอดำสิ
ดิแดดดอดำ
ดาดีดาดีอย่าไปเชื่อเยอะนะคนนี้เขาแนะนำสิ่งไม่ดีให้ดาดีนะ
ทำไมอ่ะก็ได้ดิพูดตามแยมโลอ่ะ
นะดาดีนะ
ได้ดูดามเดยเดย
ไอยูเรียกนะถ้าเรียกนะปุ๊บจะเพิ่ม skill ในการขับรถที่ดีมาก เรียกน้าหน่อยเร็วไอยูน้าแขดเร็วน้าแขดเร็ว น้าแขดเท่ฝุดๆไปเลยน้าของหนูโคตรเท่เลย แล้วน้าของหนูโคตรเท่เลย เฮ้ยคุณแยมโรอยู่นี่จริงด้วย เฮ้ยเขาอยู่กับเด็กดี้ น้าแขด สวัสดีครับ
ไปก่อนนะคะมีคนอื่นมาด้วยแล้วเจอกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อะ มาเก็บข้าวก่อนเหรอฮะ
ดับ
เก็บข้าวได้เยอะหรือยังฮะ
เด็บเด็บดะดุนดับ
อะไรนะ
ดะดูน
ฮะ
เด็บ ดะดังดะดูนดับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง
ดิดดิดาวเด่นดาดาดับ
อ๋อเดดีดา ดาไม่ดีดา
เอ้ยพี่จระเข้ ไปเอารถใครมา
ดาวที่โดดะแดดโด
แขดแขด แขด
แดด
แขด
โดกไดโดด
เรียกแขดดีกว่านะอย่าเรียกว่าแดดนะ
แดด
อย่าพลาดนะ <laughs> อย่าพลาดนะ
ที่โดดะแดด
อย่าพลาดนะ
ดะไดหรือดาวดะดะดีดะดังดะดูนดับ
อ๋อดาดีมาดังดาดูนอยู่ไดชนี
ดับ
รู้ดาดีดาดันจะเลย
ดะแดดะโดดะดะดับ
ดีด้าเดยดีด้าเดยดีด้าเดย ไม่เหยียบค้างจริงด้วย ค้างแบบ900%
พี่จระเข้ช่วยล้างไหม
ไม่ครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่ stream เหรอ
stream อยู่ครับแต่พอดีได้ยินเสียงแม่แยมแบบทะลุปุบโปร่งมากเลยแม่แยมเปิดไมค์ auto หรอ
มันไม่ได้เป็น auto แต่ทำไมมัน auto ก็ไม่รู้อ่ะงงอ่ะ
แม่แยมลองรีฮะลองรีไมค์ใหม่
รีแล้วอ่ะ
ว่า
ที่ ESC ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ SC แล้วก็ไปที่ setting แล้วก็ไปที่ voice chat แล้วก็ไปที่
ใช่ทำแล้วอ่ะ
ให้มันเป็น push to talk
ใช่มันพูดทอล์กอยู่แล้วอ่ะ งงไหม
มันแม่แยมต้องอยู่แบบเงียบ
ไม่ได้ยินไปไกลมากเลยเหรอ
ๆก็คือมาอยู่ข้างๆก็ได้ยินตอนนี้น่าจะได้ยินเสียงทีวีอยู่นะ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนี่บอกให้ดาดิทนแล้วอ่ะ
ดาดีต้องทนนะ
ดับ
ดาดีดาดีดาดาโดดาดีดาโดดาดาดีดาดาดูดาดำไดโดนดำไดดีกวนดำไดดา
ดับ ดูดีดับ
ก็ตอบแค่นี้ ดาดีทำนานแล้วเหรอ
ดำดำได้ดักดักเดียว
ดับดักแล้วเหรอ
ดับ
ดับดัก
นี่โดนดเดดได้โดโดหรือดับ
อ่าแขดนะเรียกแขด
แดดนี่แดด
ไหนลองเรียกพี่แขกจอดำสิ
นี่แดดดอดำ
อ่า ดาดีดาดีอย่าไปเชื่อเยอะนะคนนี้เขาแนะนำสิ่งไม่ดีให้ดาดีนะ
ทำไมอ่ะก็ดาดิพูดตามแยมโลอ่ะ
นะดาดีนะ
ได้ดูดามเดยเดย
ใช่ไหม
ได้เลย
พี่แขกจอดำ
นี่แดดดอดำ
ดาดีดาดีอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะดาดี ดาดีอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปพูดตามเขาอย่างนั้นเข้าใจไหม
เนี่ยดูได้เหรอ
ได
เออทำไมอ่ะทำไมถึงพูดไม่ได้
้ มันพูดได้ดาดีแต่ดาดีต้องพูดแบบ พี่แขด
ก็จอดำอ่ะจอดำทำไมอ่ะ
พี่แขดไม่มีจอเนาะดาดีต้องจำไว้ว่าพี่แขดไม่มีจอตัดจอออกไปเลย
โดเดนนี่แดดได้ดีดอ
ไม่คือพี่แขกไม่มีจอ
หนักกว่าเดิม
ในที่นี้คือจอทีวีจออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
หนักกว่าเดิม พี่แขกหนักกว่าเดิม นี่ไงดาดีมีรถจกปูนแล้ว
ดุย
ไม่ดูด้วยไปดีกว่า
เด
ไปไหนแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วครับ
เดียว ดกนะ นึกได้นะโดดโดน
อยู่ตรงนี้นานไม่ได้เดี๋ยวจอดำให้ทุกคน จอดำเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่ จอไม่มีด้วยทีนี้ <laughs> จอไม่มีแล้วล่าสุดถอยก่อนดีกว่า นะเดี๋ยวจอหาย ทุกคนเดี๋ยวจะได้ไมค์ใหม่แล้วเมื่อกี้เขาโทรมาแล้วว่ากำลังจะไปส่งนะครับแล้วว่าผมกำลังจะได้ไมค์ใหม่ ต้องไปรอรับไมค์ข้างล่างแป๊บนึงนะ